สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหมอลำระเบียบวาทศิลป์นะครับ วันนี้ซ้อมลำวันที่สองนะครับ เราอยู่ในบรรยากาศการเตรียมตัวที่จะซ้อมลำภายในค่ำคืนนี้นะครับ กับทีมงานศิลปินหมอลำระเบียบวาทศิลป์นะครับ อยู่ด้านหลังของเรามีใครกันบ้างเดี๋ยวเราจะพาไปชมเลยนะครับ สวัสดีครับพระเอกโบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทางเพจ้ระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจครับ
โอ ย อืมมีหลายซองแล้วเรามา
แมน
สัมภาษณ์
หมู่บ้านนี่ครับพิธีกรปากหวาน
อ่า
เลี่ยงคนเลยครับหมู่บ้านนี่พิธีกรปากหวานมานั่งเอาคักเลยว่าซั่นเถาะ
ถามเรื่องเดิมไปแล้วสิบัดเนี่ย
หมู่บ้านเราก็มาถามมาถามเรื่องว่าผู้ใดผู้ใดอ่าเล่นเป็นตัวใดแน่หมู่บ้านเนี่ยครับ
เอาเรื่องไหมได้บัดเนี่ย อืมถามไปแล้วบัดนี้แอดมินถามอีหยังเนาะบัดนี้
ฝากพี่น้องติดตาม เขามาเข้ารูปแบบการลำเรื่องต่อกรซึ่งเป็นอ่าสิ่งที่พี่น้องมักเอกลักษณ์หนึ่งของระเบียบวาทะศิลป์นะครับพี่น้อง
อืม
ที่นี่คือเรื่องแรก อันนี้วันที่สองจากปลายปากกาของอาจารย์สายฝนมนต์สวรรค์เพิ่นเพิ่นว่า
ครับ
หลังจากที่ซ้อมวันที่สองรู้สึกว่าภาพรวมมันกะเข้มข้นขึ้น
ครับ
เนื้อเรื่อง
อืม
เรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบของเรื่องนี่
ดีขึ้น
บทขึ้นจนฮอดสรุปเรื่องเพิ่นว่าน่าติดตามแม่นครับ
ปฏิปต่อ อืมครับ
มันเป็นเรื่องที่แบบคติธรรมสอนใจอ่าหลายๆคน
ชื่อเรื่องอะไรครับ
สายเลือดทรพีบารมีลูกเลี้ยงครับผม
อืม เล่นเป็น
เล่นเป็นระพีเป็นลูกไส้ไงผ้ามูโกง
ระพี ฟ้าชื่ออินเตอร์ขึ้นเนาะปีนี้ไหม
แม่นครับซื้ออินเตอร์
ชื่อนักแสดงแต่ละคนอินเตอร์ขึ้น
ปีนี้ปีนี้อ่าย่นวัยลงครับเป็นลูกปีที่แล้วเป็นพ่อ
อืมครับผมอืมปีที่แล้วเป็นพอ ป
แม่นคีรับผม
นี้มาเป็นลูกแล้วครับอืม
มันเป็นลูกแต่ว่าเป็นลูกกกลูกไส้ลูกชายคนแรกครับ
ครับ อย่าลืมติดตามนะครับ พระเอกโบวัชระภายในฤดูกาลนี้นะครับหกสิบสวัสดีครับ
แม่นครับผม ครับ
พระเอกคนใหม่หมอลำระเบียบวาทศิลป์พูดคุยกับแฟนคลับนะ ไม่ได้ออกกล้องเลยนะครับพ่อเปียไม่เจอเลยปิดวงนี้
และ เออ เพราะว่าหัวหน้าเปียอยู่เบื้องหน้าก็ไม่ได้ออกกล้อง
เอ้า เบื้องหลังแล้วเนาะ
<laughs> อะครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่สองมื้อที่สามของเขาซ้อมกัน
สองค่ะ
วันที่สองพี่น้อง
ซ้อมวันที่สองรอบที่สี่ค่ะ
กะ เอ่อเพราะว่า กับพระท่านเข้ากันไปไดเขาก็ได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์หนึ่งแล้วมันเหลืออีกประมาณจักมือเดือนกว่าเท่านี้
เงียบเงียบแน่พี่น้อง
อืม
ข้าวเดียวเพราะว่า
อย่าส่งเสียงดัง
แต่ว่าสิมีไลฟ์สดให้พี่น้องอยู่เบิ่งว่าคิดฮอดอาหารบ่ติ
ครับผม
ซื้อ อี พี ไลฟ์สดอะ
ครับ
มันจะมีกี่ อี พี
ไม่รู้แต่มี อี พี หนึ่งแล้วมาแล้วยี่สิบสี่นี้
เอ่ออีพีหนึ่งมาแล้วนะครับอ่าก็ให้พี่น้องหายคิดถึงว่าผู้ใดแน่ที่
ช่วงสงกรานต์
รับบทหยังมาแต่ใส่แน่ก็สิแนะนำบนเวทีนะครับพระเอกไม่แดงไม่ก็สวยรอนะครับเอาพี่น้องค่อยติดตามให้กำลังใจเด้อเขากุ้มปิดเริ่มวันไหนขาย
เริ่มขายวันพรุ่งนี้ครับ
บัตร เริ่มขายวันพุธร้อยเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่ร้อย
ร้อยสิบเก้าบาท
ร้อยสิบเก้าบาท
โอนเงินเข้าที่
อ่าโอนกันเข้าที่บริษัท
หอ
อ๋อ
หอ
เอวึงจะว่างได้หอจกเอวึงจะว่างได้
หจก แปลว่า
แปลว่า
หีจุ่มกัน
ต้องไปเต้นเตอร์ไหมเนี่ยตึกตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะ พระเอกคนใหม่ของเรานะคร
สวัสดีเด้อ
ับ
พอได้
พระเอกเสียงดีน้ำธรรมกรสวัสดีครับ
น้ำกรรมกรกรรมกร
ธรรมกรพ้นลำครับ
โอ้เดี๋ยวขออนุญาตมาทักทายนะครับ ทั้งสองคนนางเอกสองคนนี้ แอนนาพีชยากับ ปีใหม่เขมิกานะครับสวัสดีครับฝากไม้สักหนึ่งตัว
สวัสดีค่ะ
วันนี้ลำเรื่องวันที่สองนะครับ เป็นยังไงบ้างแต่ละคนเอา แอนนาก่อนโอ้สะสมชื่อแล้ว
ต้องบอกว่า ตาร้อยแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> ใช่ค่ะเพราะว่า อ่ามือที่สองเนาะค่ะมีการปรับเปลี่ยนทั้งสังวาสบุคลิกภาพแล้วก็ ทั้งมีการเพิ่มบทบาทให้เข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆด้วยค่ะ เป็นการซ้อมที่ค่อนข้างที่สิหนักหน่วงเข้มข้นอยู่ค่ะมื้อนี้ก็เหงาแหน่จักหน่อยค่ะแต่ว่าก็ม่วน
ได้รับบทเป็นใครครับ
รับบทเป็นดารินค่ะเป็นลูกสาวหลา
ดาริน
ดาริน
จะเป็นทางร้ายหรือทางดีเนาะ บอกได้ยังถามแอร์ถามพ่อใบได้ไหมครับ
แสบมาก
ใบใบได้เห็นไหม
ฮะ spoil แล้ว spoil แล้วส
spoil ไปแล้ว
spoil บ้างแล้ว
แสดงว่าเป็น
อ่าเป็นเป็นฝั่ง อ่าลูกสาวหลาเอาแต่ใจค่ะ
ผู้สาวดุผู้สาวดุเออ
ดูดูสาวหายจักหน่อย
แล้วนางเอกปีใหม่ล่ะครับเป็นอะไรครับ
ก็รับบทอ่าเป็นอินทิรานะคะ
โลก
เป็นลูกสาวคนกลางค่ะ
อินทราลูกสาว
อันนี้บอกว่า
พี่น้องเอ๋ยเสียง
คนกลาง
ถูกว่าซีดีหรือสีไลนะคะเพราะว่า
ดนตรีดังข่าวมวลซืนยิ่นสะอ่อนอ่อนซ้อนได้อีสานเฮาได้รักษาหมอลำไว้
มาซีดีแน่กลับไปโกงคือเก่า
อันนี้อันนี้เล่นเป็นพี่สาวอันนี้เป็นน้อง
หลายสมัยมาแล้วบ่สูญเสีย
ใช่
สาว
ถิ่มคา
อืมพี่จะ
อ่าที่แม่
พัฒนาได้ก้าวหน้าบ่มีลาต่อ
น้องคนสุดท้อง
ใช่ค่ะ
พี่คนกลาง
สมัย
ใช่แล้วก็
มีคนแรก
ระเบียบ
มีพี่ชาย
อีก
วาทศิลป์อนุรักษ์
คนโตก็คือ
ผู้ใดเนาะ
สืบไว้เพราะให้ลูกหลานเห็น
พี่ละพีนะคะ
อ่
ในบรรดาลูก
เป็
า
นี่คือแบบว่า
นหมอลำมหาชนกองมิตรแฟนผู้แดนลา
โอ้ย
อุ้ยเบาหลายอะ
ยับเข้ามาเด้อ
โอเค โอเค
เออถ่ายติดต้อง
บัดนี้หมอลำ
รอ
ติดตาม
เรื่องมัน
ดูนะ
แน่
ขอด
ต้อง
คะ
แจ้ง
เนาะ
ติดตามกันด้วยนะ
ติดตามกันนะคร
นำนิทาน
คะเข้มข้
ับ
มาฝากตอนเป็นเรื่องห่วงสมัย
นแน่นอนค่ะ พลิกแพลงบทบาทแห้งค่ะพี่น้อง
ท่านที่ท่านสอดแทรกได้มีครบรถบทแสดง
แม้แต่สอบไปสู้มือนี้เขายังแบบว่าอ่ามีการ
ใช่
แต่นี่มันท่านยุครวดเร็วบ่มีซา
ปรับโพสต์ไปเรื่อย
บอกไว้เลยว่า
ขึ้นนี่ลูกหลานหมอลำระเบียบวาทศิลป์เสนอลำเรื่องสายเลือดทรพี
ปีฤดูกาลนี้บ่มีใครได้เห็น เราสองคนในบทบาทนี้แน่นอน เพราะว่า
บารมีลูกเลี้ยง
อ่าเรื่องแรกของแอนนาก็คืออะไรนะที่อยู่
จากปลายปากกาสนองกันจันใสขนมนต์สวรรค์ผู้
ๆวาสนา
วาสนา
เขียนก่อนแต่งเรื่องเตรียมความพร้อม
กับว่าโกงบันนี่บ่ คือหายอยู่
ก็
ให้มวลเพลิน
หายอยู่
หายอยู่
ฉากแรกขอนำพาพี่น้องมาพบกับ
หายอยู่เนาะก็
ครอบครัวของพ่อถาวรเมกีสอนเพิ่นสิมากาเว้ายืนเรื่องสุทานฟังซะแล้วพี่น้องเอ่ย
อาจอาจจะยังมีภาพเก่า เอ่อเขามาแทรกในบทบาทของปีนี้แน่ค่ะในบทของดารินค่ะก็ ก็บุบุคลิกเขาเรียกว่าอะไรนะ character
สิบนิ้วเพียงเสียนตัง
character ไม่แตกต่างกันมากค่ะแต่ว่ากระเสีย
ว่าจานั้นออกน้อมสูง
กระเสียแฝงในความ เป็นลูกสาวหลาความอันนี้แน่จักหน่อย
น้องคนสุดท้องอ่ะ
กราบแทบฟ้าถึงกำลา
แสดงว่าไล่ได้เนี่ยแสดงว่าไล่ได้เนี่ย
บ้า
แฟนทน
ตาหัก
อ่า
เชี
อยู่
ส่วนน้องใหม่ก็แบบว่าพลิกแพลงแห้งเพราะว่าปกติจะรำแบบโศกบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
ยยอกบ่ปล่อยไหล สัมพันธ์จิตความรักไท
นางเอกนางเอก
หวานๆไปนะคะ
ย
อัน
อืม
ใส่ใยมวลเสน่หา
นี้คือเรื่องแรกและฤดูกาลแรกเลยนะคะพลิกแพลงแห้ง
ระเบียบวาทศิลป์หักถือว่าลืมจนวันนี้
สิลายให้เบิ่งค่ะถึงบทไล่ก็ต้องไล่สิไปงอดอกมันยัง
เออ
สาวัตถีเป็นน้ำบ้านอำเภอเมืองขอนแก่น
เข้าฉากไหนกัน ออกฉากไหนกันครับ ฉากแรกเนาะเดี๋ยวก็ออกแล้วใช่ไหมใครสักหน่อย
เงินเหรียญเหนียวเป็นแก้นตุนผลงานสร้างอยู่บ่เศร้า
นี่นะครับ ฉากแรกทั้งต่อคนจะเตรียมตัว เดี๋ยวให้ทั้งต่อคนไปเตรียมตัวซ้อมนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ตามหา
สวัสดีครับ
ภาวนา
มาหาอีกแล้ววันที่สอง
สาธุ จังแม่นบุญได้มา
วันที่สองนี้จะแม่นกว่าเดิม
คง
แม่นกว่าเดิมแน่นอน
ขอแสดงให้เต็มที
ออกฉากไหนครับ
ออกจากสองครับผม
่ บนเวที
ออกฉากสอง
ต้องคุ้มค่า
เมื่อวานยังไม่ได้ถามพระเอกฟอสเลยนะครับพระเอกฟอสได้แสดงเป็นใคร
ลำเรื่องไม่เสนอมา
แสดงเป็นใคร
แสดงเป็นวาทีครับ
ขอนำพาพวกพี่น้อง
ว่าที่ครับผม
วาคี
มามา
ว่าที่
เข้า
วาทีนะครับหมูชื่อฤดูกาลนี้เป็น
ใช่ครับ
ขอหยิบยกเอาซื้อบาน
เป็นอะไรนะ เป็นชื่อที่แบบอินเตอร์ขึ้นเออมาทาง
เอิ้นว่าน้องชัย
ผู้ดีหน่อยเออเป็นผู้ดีในเมียง
ผู้ดีผู้ดีครับ ว่าว่าที่ว่าทศิลป์อะไรประมาณนี้ครับ
จากวันที่ขอหยิบยกบอนที่มา
จะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องติดตามนะครับ เดี๋ยวต้องให้พระเอกฟอสเตรียมเข้าฉากแล้วนะครับ
พบ
เข้าฉากแรกไหม
ใช่ครับ ฉากสองครับ
เท่าเท่าหอนผัวคอยแม่เกสรั
ฉากสองนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงต้องติดตามนะคร บ
แม่เกสาวเลี้ยง
สองนางเอกกำลังเข้าบทบาทกันอยู่นะครับ
แม่นหนเฮือน
ไม่ขอแทรกเข้าไปรบกวนนะครับทุกๆคนสองคนหน้ากำลังจะต่อบทกันอยู่นะคร
พี่น้องั
บ
แม่เกสรนี่คือเมียผู้บึ้งด่าเขาเอากันมาหลายปีแล้วเลี้ยงลูกมากกระจนมาทั้งลูกเขยลูกสะใภ้ได้มาเข้าห่วมตระกูล
เล่น เล่นเป็นใครเล่นเป็นใคร
ไม่ไม่มีไม่ไม่มีชื่อ
มีบทไหมมีบทไหม
ยังเป็นบุญลูกกำพร้า
ตัวประกอบ
นั่ง
อย่างซ่ากัน
ค่ะไป
นั่งอยู่ตรงนี้ไม่มีบท
จนบ่เห็น
ไม่มีบท
เดินผ่าน
คอยเก็บ
พูด
ไปผ่านมาค่ะ
มาเลี้ยงไว้
โชว์ความสวยแค่นั้น
ใช่ค่ะโชว์มงโชว์ชุด
สงสารมาก ลูกผู้หญิง